ฟลุกเลยเจอเหรียญห้าสิบสตางค์ขายได้เป็นหมื่นมีจุดสังเกตความแพงตรงไหนตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับวันนี้ผมมีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับนี่เลยครับเพื่อนๆวันนี้ผมมีเหรียญห้าสิบสตางค์ครับเพื่อนๆนะเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์สมัยรัชกาลที่เก้านะครับที่ผมประกาศรับซื้อในราคาเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทนะแต่เหรียญนี้นะครับสวยจับใจจริงๆจ่ายเงินสดในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทครับนี่ครับเพื่อนๆเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์สมัยรัชกาลที่เก้าครับอ่าใครมีเหรียญรุ่นนี้นะหยิบขึ้นมาดูเลยนะครับแล้วทำความรู้จักไปพร้อมๆกันนะเผื่อเพื่อนๆนะครับหรือเจอตามโต๊ะตามตู้นะเจอเหรียญห้าสิบสตางค์แบบนี้นะครับแล้วมาขายได้นะเหรียญละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทแต่ต้องเป็นสภาพแบบนี้นะครับถึงจะได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แต่ถ้าเกิดสวยน้อยกว่านี้ หนึ่งหมื่น บาทแน่นอนครับสมัยก่อนเนี่ยผมทำคลิปเกี่ยวกับเหรียญห้าสิบสตางค์เหรียญเนี้ยนำมาแลกทองคำแท้หนักสองสลึงแต่ตอนนี้ทองบาทละ สองหมื่นหกพัน นำมาแลกทองสองสลึงไม่ได้ครับอ่าเหรียญนี้จึงให้พิเศษเลยครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องไหลคามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขายนะสามารถ add ไลน์ ไอ ดี ได้ตามหน้าจอเลยเพื่อนๆหรือถ้าเกิดท่านใดนะครับอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านหาง่ายนะเพื่อนๆสะดวกปลอดภัยสามารถเดินทางมารับเงินสดกลับบ้านไปได้เลยนะครับพิเศษนะเพื่อนๆท่านใดที่อยู่ตามต่างจังหวัดนะพบเจอของเก่านะครับพระเครื่องหรือเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องหรือของที่ผมกำลังทำคลิปตามหาอยู่เนี่ยแล้วพบเจอนะครับสามารถ add ไลน์ ไอ ดี ได้ตามหน้าจอแล้วส่งของของท่านเนี่ยมาประเมินราคานะครับของของท่านมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเหรียญห้าสิบสตางค์รัชกาลที่เก้าที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่ามีราคาที่ผมซื้อมาเหรียญละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรมีจุดสังเกตความแพงตรงไหนบ้างตามผมมาเลยครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
มาแล้วจ้าเนี่ยแหละครับหน้าตาของเหรียญห้าสิบสตางค์สมัยรัชกาลที่เก้าที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่ามีราคา หนึ่งหมื่น บาทแต่เหรียญนี้นะครับสภาพสวยมากผมซื้อมาในราคาเหรียญละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับใครมีเหรียญห้าสิบสตางค์รุ่นนี้นะหยิบขึ้นมาดูนะครับแล้วทำความรู้จักไปพร้อมๆกันนะอย่าพึ่งตุกติกนะครับว่า คิดทึกทักไปเองว่าทุกๆเหรียญจะขายได้นะเหรียญห้าสิบสตางค์ที่ผมประกาศรับซื้อนะครับเป็นเหรียญที่หายากนะเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยมากๆครับอ่าเพื่อนๆดูนะฮะเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยมากๆแต่เหรียญนี้เพื่อนๆดูครับสภาพเหรียญอ่ะเพื่อนๆดูฝั่งพระเศียรก่อนสภาพเหรียญครับนี่โอ้โหเพื่อนๆเห็นไหมฮะสภาพเหรียญเนี่ยเดี๋ยวผมขอตั้งก่อนสวยจับใจเลยเพื่อนๆนี่ฮะใครมีอย่างนี้นะครับเหรียญละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะนำมาขายผมได้นะครับสวยจนไม่อยากหยิบออกจากถุงเลยอ่ะเพื่อนๆลองคิดดูนะครับอ่านี่ฮะนี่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 อันนี้เป็นด้านหลังครับอ่าเพื่อนๆดูนะฮะทุกท่านที่เคยสะสมเหรียญจะรู้เลยนะครับจะเห็นเหรียญเหรียญนี้ก็จะรู้เลยว่าเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์หายากเพราะว่าอะไรอ่าหายากเพราะว่าอะไรแต่มีหลายท่านนะครับฟังดีๆนะมีหลายท่านที่ยังไม่รู้จักเหรียญนี้นะครับอ่าเพื่อนๆฟังดีๆนะวันนี้นะครับขออนุญาตไม่นำออกจากถุงนะผมกลัวนะครับเหรียญจะเป็นรอยมือนะต้องบอกนะครับผมกลัวเหรียญจะเป็นรอยมือนะครับนี่ทิ้งไว้ให้อยู่ในถุงแล้วแบบสภาพแบบนี้ ดูดิครับอ่าเพื่อนๆดูนะครับใครมีเหรียญห้าสิบสตางค์รุ่นนี้นะหยิบขึ้นมานะครับสังเกตตรงไหนฮะอ่าเพื่อนๆดูนะครับจุดสังเกตมีเพียงจุดเดียวเท่านั้นนะฮะเหมือนโคนันครับความจริงมีเพียงสิ่งเดียวนะครับคือดูตรงนี้ฮะถ้าเกิดหยิบเหรียญของเพื่อนๆมาแล้วดูตรงนี้นะฮะพศนะครับสองห้าสามศูนย์อ่าเพื่อนๆดูนะครับสองห้าสามศูนย์นะไม่ใช่สองห้าสามหนึ่งนะครับเพราะมีหลายท่านเนี่ยนี่ศูนย์เป็นเลขแบบนี้นะครับส่งมาทุกวันเลยหนูมีเหรียญห้าสิบสตางค์สองห้าสามศูนย์ แล้วส่งมาพอผมบอกว่าไม่รับเพราะอะไรเพราะของท่านเป็นสามหนึ่งท่านดูนะครับนี่อ่ะอย่างนี้ชัดเจนเลยอ่ะทุกท่านดูนะฮะเหรียญห้าสิบสตางค์มีราคาต้องเป็นปีสามสิบนะอ่ะเพื่อนๆดูนะครับสองห้าสามศูนย์เลขศูนย์จะกลมแบบนี้นะครับถ้าเป็นสภาพสวยนะผมยินดีรับซื้อนะครับในราคาเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทแต่ถ้าเป็นสภาพสวยแบบนี้นะฮะจับใจแบบนี้นะครับเหรียญละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทใครมีนะครับผมยินดีรับซื้อและจ่ายด้วยเงินสดจริงๆนะครับใครมีนะฮะเดินทางมาขายผมได้นะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านนะครับอ่านี่นี่นี่มีมาให้เพื่อนๆได้ดูครับใครมีเหรียญหนึ่งสตางค์รุ่นนี้อยู่ที่บ้านบ้างครับ อ่าใครมีเหรียญหนึ่งสตางค์รุ่นนี้อยู่ที่บ้านบ้างครับอ่าบอกผมหน่อยนะฮะนี่ฮะดูนะครับเหรียญหนึ่งสตางค์ของท่านนะฮะถ้าเป็นปีนี้ครับเพื่อนๆดูนะครับ ปีพศส องพันสี่ร้อยหกสิบสี่ อ่ะเพื่อนๆดูนะครับปีพศสองสี่หกสี่ต้องเป็นเหรียญหนึ่งสตางค์เท่านั้นนะสภาพสวยผมยินดีรับซื้อเหรียญละ สามพัน อ่านี่ครับใครที่อยู่บ้านช่วงโควิดเหงาๆนะครับลองรื้อเหรียญมานะแล้วไปศึกษาคลิปของผมดูนะครับแล้วท่านจะรู้นะว่า ว่าเหรียญเนี่ยบางเหรียญเนี่ยมันหายากกว่าที่ท่านคิดแล้วมันมีมูลค่ามากกว่าที่ท่านคิดอ่าดูนะครับเหรียญต้องเป็นปีหกสี่เท่านั้นนะฮะถึงจะมีราคาอ่าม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 า นี่นี่นี่ซื้อมาอีกครับอันนี้ฮะอ่าให้เพื่อนๆดูครับเหรียญแปลกครับเหรียญแปลกจ้าพี่น้องจ๋า เห็นไหมครับเป็นเหรียญตลกแล้วสภาพผ่านการใช้งานเพื่อนๆดูนะฮะเยินเลยผ่านการใช้งานมาซะเยินเลยเป็นเครื่องบ่งบอกนะครับว่าเหรียญแบบนี้นะฮะมันมีหลุดเล็ดลอดออกมาสู่มือประชาชนจริงๆใครที่อยากรู้นะว่าเหรียญหัวหัวแบบนี้นะฮะพระเศียรพระเศียรแบบนี้เหรียญก้อยๆนะครับดูยังไงนะฮะวิธีดูสังเกตนะครับของเก๊ของแท้นะฮะดูยังไงนะครับลองย้อนกลับไปดูใน อี พี เก่าๆนะ อี พี เก่าๆนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูเหรียญห้าสิบตังค์กันดีกว่า อ่านี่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  นี่อ๋อนี่นี่นี่วันนี้หยิบอันนี้ออกมาอีกอันหนึ่งอ่าเพื่อนๆดูครับเป็นเหรียญหนึ่งบาทนะอันนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับตราแผ่นดินนะเพื่อนๆดูนะฮะเป็นเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินแบบนี้นะครับถ้าเป็นหลังแบบอย่างนี้เขาเรียกว่าเหรียญหลังแบบนะครับแบบนี้นะผมรับซื้อนะครับถ้าสวยๆนะอันละ หนึ่งหมื่น บาทนะใครมีติดต่อมาได้เลยนะครับนี่ฮะนี่ นี่ครับ หนึ่งหมื่น บาทนี่ครับยินดีรับซื้อจ่ายด้วยเงินสดนะจ๊ะอ่าเรามาดูวันนี้ดีกว่าครับอ่าเพื่อนๆนะครับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะก็ยังไงก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับแล้วบรรดามิตรรักแฟนเพจของผมนะครับท่านใดนะที่รู้แล้วนะครับว่าเหรียญห้าสิบสตางค์รุ่นนี้นะฮะปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบมีราคาต้องเป็นปีนี้เท่านั้นนะครับกดหนึ่งให้ผมหน่อยครับอ่ากดหนึ่งให้ผมหน่อยครับใครกดหนึ่งเนี่ยขอให้รวยนะครับแล้วก็ขอให้ความรู้ที่ผมมอบให้ทุกท่านนะครับเข้าไปสู่ในสมองของพวกท่านนะฮะอ่าเข้าไปอยู่ในสมองของพวกท่านแล้วนำไปหาเงินได้นะครับของแบบนี้ไม่มีโรงเรียนสอนนะอ่าผมเชื่อนะครับของแบบนี้ไม่มีโรงเรียนสอนนะแล้วมีหลายท่านนะครับที่ดูผมแล้วนำไปทำเป็นอาชีพได้เลยนะครับอ่าทุกท่านดูนะฮะต้องเป็นปีพศสองห้าสามศูนย์เท่านั้นปีอื่นยังไม่มีราคานะเดี๋ยวค่อยดูดิพอคลิปนี้ออกไปนะครับก็จะมีหลายท่านเนี่ยส่งมาเลยปีสามหนึ่ง สามห้า สามแปดพอส่งมาแล้วไม่รับโอ้ยมันไม่รับซื้อจริงหรอกมันรับซื้อแต่ของของมันมันปั่นราคาโหฟังคำนี้แล้วแบบ มันเจ็บจี๊ดเข้าไปในหัวใจเลยนะเพื่อนๆผมเนี่ยไม่ต้องมาปั่นราคาหรอกครับร้านผมเนี่ยมีคนเข้าตลอดเวลาแต่ที่ผมนำมาเนี่ยทำคลิปเนี่ยเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้รับรู้สมัยก่อนเนี่ยตอนที่ผมศึกษาเนี่ยมันไม่มีวิดีโอแบบนี้ให้ศึกษานะครับศึกษาจากภาพเท่านั้นนะฮะเพราะเหรียญเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเหรียญพวกนี้ การที่เราจะศึกษาเนี่ยเหรียญ สมัยเด็กๆอ่ะเงินห้าร้อยมันก็ใหญ่แล้วนะเหรียญแบบนี้มันก็แพงมาตั้งนานแล้วแต่มีหลายท่านเนี่ยไม่รู้ความจริงนะผมบอกให้นะครับไม่รู้ความจริงเกี่ยวกับเหรียญเหรียญนี้นะอ่าอย่างที่ผมบอกนะครับเหรียญห้าสิบสตางค์รุ่นนี้นะฮะมีราคาต้องเป็นปีนี้นะครับปีพศสองห้าสามศูนย์เท่านั้นนะครับอ่าปีอื่นยังไม่มีราคานะครับอ่าก่อนจะจากกันไปนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับบรรดามิตรรักแฟนเพจของผมนะครับทางช่องทาง YouTube นะครับแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ให้การสนับสนุนนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับให้การสนับสนุนกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆทำไลฟ์สดดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอย่างต่อเนื่องนะยังไงก็ฝากเพจนะครับแฟนเพจทาง Facebook ด้วยนะใครที่ติดตามผมทาง YouTube นะครับรบกวนไปกด subscribe นะไปกดติดตามผมที่แฟนเพจ Facebook แบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC นะครับมีกิจกรรมนะมีไลฟ์สดทุกเช้านะครับมีกิจกรรมแจกของรางวัลนะครับอย่าลืมไปติดตามนะครับอ่านี่ฮะไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขายติดต่อ add ไลน์ ไอ ดี มาได้เลยนะเพื่อนๆ แอท ไอ บี เอ เอ็น เค ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม หรือถ้าเกิดท่านใดนะครับอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านหาง่ายนะเพื่อนๆสะดวกปลอดภัยสามารถเดินทางมารับเงินสดกลับบ้านไม่ได้เลยครับวันนี้นะครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณเนี่ยขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าสวัสดีครับอย่าลืมนะเพื่อนๆเหรียญห้าสิบสตางค์มีราคาต้องเป็นปีสามสิบเท่านั้นนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ